อัปเดตการสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มิราเคิลซัพพลีเมนต์ ดอท คอม เข้าไปที่คลังสินค้า เลือกสินค้า กดเข้าไปที่คูปองร้านค้า ใส่รหัสโค้ด CHETA สิบ C H E T A สิบ คุณจะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ โค้ด CHETA สามารถใช้ได้ทุกๆออเดอร์ ไม่มีวันหมดอายุ เลือกจัดส่งภายในประเทศไทย ค่าจัดส่งฟรี อย่าลืมใส่โค้ด CHETA สิบ เพื่อรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาถึงช่วง สาม ซีรีส์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วง สาม ซีรีส์นี้นะครับ ผมมี product ใหม่จากทาง Entrance Thailand มาแนะนำสองตัวนะครับ เพิ่งเข้าใหม่หมาดๆเลยนะครับ เป็นสายแบบอยากลดไขมัน อยาก burn fat ต้อง product สองตัวนี้เท่านั้นนะ ตัวแรกนะครับที่ทาง Entrance Thailand นำเข้ามานะครับ ตัวนี้ชื่อว่าตัว SHRED ตัว Stem Fat Burner หรือว่าเรียกง่ายๆว่า Fat Burner นั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้เป็นแบบสาย Hardcore นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัว Advanced เป็นเปปไทด์ตัวนี้ชื่อว่า Retatrutide เป็นเปปไทด์ลดไขมันหรือว่าลดน้ำหนักนั่นเอง เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ สอง ตัวนี้เลยนะ ผมอยากจะมาแนะนำในช่วง สาม ซีรีส์ของ อี พี นี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวตัวแรกเราพูดถึงเกี่ยวกับตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัว SHRED หรือว่าตัว Fat Burner ตัว SHRED ตัวนี้นะครับเป็น Fat Burner ที่จัดอยู่ในกลุ่มของสาย Hardcore นะครับ เป็น Stim Fat Burner ตัวใหม่ของทาง Entrance เหมาะกับคนที่อยากลดไขมัน อยากลด fat อยากลดน้ำหนักตัวนี้จะไปกระตุ้นการเผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้น และส่วนผสมต่างๆนะครับจะช่วยควบคุมการอยากอาหาร ช่วยควบคุมทำให้เราอิ่มนานมากยิ่งขึ้นนะตัวนี้จะช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันของคุณให้สูงขึ้นไปอีกขั้น และช่วยควบคุมกับความอยากอาหารได้มากขึ้นนั่นเอง ส่วนผสมของตัว SHRED ตัวนี้นะครับมีทั้งหมด สิบห้า ชนิดนะครับออกแบบมาเพื่อกำหนดเป้าหมายเส้นทางการเผาผลาญไขมันหลายเส้นทางช่วยให้คุณมีพลังมีสมาธิ และมีส่วนร่วมเต็มที่ในเส้นทางการลดน้ำหนักของคุณ ความรู้สึกตัวนี้นะครับที่ใช้ไปนะครับมันจะรู้สึกแบบ feel มันจะร้อนๆนะครับอุณหภูมิร่างกายมันจะแบบรู้สึกแบบเหมือนมีการ burn อยู่ตลอดเวลานะครับมันจะเหมือนไปช่วยเผาผลาญไขมันช่วยทำให้เรารู้สึกแบบเอาไขมันไปเป็นพลังงาน เพราะว่ามันจัดอยู่ในสาย hardcore ครับผมบอกเลยจริงๆอ่ะมันมีตัวที่ผมเคยใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็น อี ซี เอ SHRED หรือว่า Code Red อะไรต่างๆนะครับแต่ตัวนี้มันออกแบบมาเพื่อสาย hardcore น่าจะเป็นตัวที่แบบผมว่าแรงที่สุดของ Fat Burn ที่ทาง Entrance Thailand ทำมานะครับเพราะว่ามันจัดอยู่ใน Fat Burner แบบ hardcore แบบคนที่แบบว่าอยากใช้ตัว Fat Burn ตัวเดียวจบต้องจัดไปครับตัวนี้ครับตัว SHRED หน้าที่ของมันคือมันจะไปช่วยการเพิ่มความสามารถในการเผาผลาญไขมันของเราได้ง่ายขึ้น ถึงแม้ว่าร่างกายของเราจะอยู่ในช่วงที่แบบพักผ่อน แต่มันไปกระตุ้นการเผาผลาญไขมันได้มากขึ้น หรือว่าบางคนกินในตอนเช้าท้องว่างแล้วก็ออกไปทำงาน ซึ่งตัวนี้มันก็ยังออกฤทธิ์ half life ของมันมันก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง มันก็ยัง burn หรือว่ายังเผาผลาญไขมันอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ออกกำลังกายนะตอนนั้น แต่ถ้าเราได้เดินหรือว่าเราได้มีการขยับหรือว่าเราอยู่เฉยๆมันก็ยังทำงานของมันอย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาแบบทำให้คนรู้สึกว่าแบบเออมันช่วยเราเผาผลาญได้ทั้งวันจริงๆครับ benefit ของมันหลักๆ คือจะเป็นตัวกระตุ้นไขมันไว้เอาไขมันมาเป็นพลังงานอีกอย่างหนึ่งคือ มันจะเป็นตัวควบคุมความอยากอาหารของเรา ป้องกันแคลอรี่ส่วนเกินจากการถูกกักเก็บไขมัน บางคนแบบตอนช่วงลดไขมันจะรู้สึกหิว จะรู้สึกอยากอาหาร แต่ตัวเนี้ยมีฤทธิ์ที่ทำให้เรารู้สึกแบบไม่อยากอาหาร หรือว่ารู้สึกว่าแบบควบคุมการหิวได้ดียิ่งขึ้นโอ้โห benefit ของแม่งโคตรเยอะ จริงตัว SHRED ตัวนี้นะครับเป็น fat burner ที่ผมมองว่าเดี๋ยวผมจะเอามาใช้ในช่วง diet ตัวเดียวน่าจะจบเลยนะครับ หลักๆแล้วนะครับที่ผมศึกษาตัวนี้มานะครับตัว SHRED นะครับหน้าที่ของมันก็คือง่ายๆ คือเป็นตัวกระตุ้นเผาผลาญไขมัน แล้วก็มันน่าจะเป็นสูตรที่เขาออกมาทำเพื่อ hardcore หรือว่าแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้แรงมากๆนะแต่ในความที่แรงอ่ะผมมองว่ามันอาจจะแบบไม่ได้แรงถึงขั้นแบบทำให้เรารู้สึกแบบเวียนหัวหรือว่าอาเจียนอะไรไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมเคยใช้ Fat Burn ตัวแรงที่มันเกินไปอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบรู้สึกเหมือนแบบเวียนหัวอาเจียนหรือว่ารู้สึกคันยิบยับยิบยับแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบ feel เราจะรู้สึกแบบร้อนๆข้างในเหมือนแบบร่างกายมันกำลังเผาผลาญไขมันมันกำลังดึงเอาไขมันมาเป็นพลังงาน อืมดีมากๆ ผมผมเชียร์นะครับ คนที่อยากลอง Fat Burn ตอนนี้สินค้าเข้าแล้วนะครับอ่ะมาถึงเรื่องวิธีการใช้นะครับ ตัวนี้นะครับวิธีการใช้นะทาน หนึ่ง ครั้งครั้งละ สองถึงสี่ เม็ดแคปซูลนะได้ทุกเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าจะก่อนซ้อมสามารถทานได้เลยครับแล้วก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแบบคนออกกำลังกายคนทั่วไปก็สามารถทานได้เหมือนกันนะถ้าคุณอยากลดน้ำหนัก ถ้าคุณอยาก burn ไขมัน ถ้าคุณอยากเผาผลาญไขมัน ตัวนี้สามารถใช้ได้กับทุกคนนั่นเองนะเทคนิคนะครับผมจะใช้ตอนเช้า สอง เม็ดแล้วก็ก่อนออกกำลังกายอีก สอง เม็ดอันนี้เป็นวิธีง่ายๆที่จะทำให้การ burn ของเราได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ half life ของมันจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะถึงแม้ว่าคุณจะกินตอนเช้าไปแล้วคุณไม่ได้ออกกำลังกาย แต่มันยังทำงานมันยัง burn อย่างต่อเนื่อง กินเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกเหมือนแบบร้อนๆร้อนๆและที่สำคัญคือมันเอาไขมันมาเป็นพลังงานตรงนี้ผมชอบมาก แล้วก็มันทำให้เราควบคุมความอยากได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง โคตรดีครับตัว SHRED ตัวนี้นะครับก็ฝากไว้อีกตัวนึงครับอันนี้เป็นตัวแรกที่เรามาแนะนำใน สาม ซีรีส์ อี พี นี้นะครับกับ SHRED Stim Fat Burner ตัว Fat Burn ที่จะทำให้คุณเผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่แบบผมบอกได้เลยว่าเป็นแบบของดีของ rare ของ item ที่แบบโอ้ยของ hard นะครับมันคือตัวเปปไทด์อ่ะมาทำความรู้จักกับเปปไทด์กันดีกว่านะครับเปปไทด์มันก็คือตัว inject อย่างหนึ่งนะในรูปแบบการฉีด วิธีการฉีดเดี๋ยวผมจะมาแนะนำหรือว่าวิธีการใช้ผมจะมาแนะนำในช่วงท้ายๆกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวนี้กันเลยดีกว่าครับตัวนี้จัดอยู่ในกลุ่มของเปปไทด์นะครับชื่อว่า Retatrutide เป็นเปปไทด์ลดไขมันลดน้ำหนัก ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้น่าจะเป็น rare item แล้วก็ของ rare มากๆ เราต้องมาแนะนำสายเปปไทด์กันแล้วเนาะมันกำลังเป็นกระแสไว้คนที่แบบใช้ปากกาลดน้ำหนัก แต่ผมมองว่าตัวนี้ก็โหดไม่แพ้กัน เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเปปไทด์ตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มันคือตัวเปปไทด์ที่ทำให้หิวน้อยลงไปยับยั้งความหิว น้ำตาลนิ่ง และเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่กินเยอะ เหมาะกับคนที่อยากลดน้ำหนัก เหมาะกับคนที่อยากลดไขมันแบบไม่ทรมาน เหมาะกับคนที่น้ำตาลเหวี่ยง หิวง่าย หิวจุกจิกนะครับ เหมาะมากกับเปปไทด์ตัวนี้ แล้วมันช่วยอะไร มันช่วยทำให้เรา ไม่อยากอาหารหรือว่าควบคุมความหิวเว้ยอันนี้ดีมากๆเลยมันเป็นเปปไทด์ที่แบบเวลาที่เราใช้ไปอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกไม่อยากอาหารทำให้รู้สึกว่าเราอิ่มนานขึ้นไม่หิวควบคุมอาหารได้ดียิ่งขึ้นแบบเหมาะกับคนที่แบบชอบกินจุกจิกหรือว่ารู้สึกว่าหิวง่ายหรือว่าตอน diet รู้สึกว่าแบบโอ้โหทำไมมันหิวจังวะทำไมมันทรมานจังวะแต่พอได้ใช้เปปไทด์ตัวนี้ไปนะผมบอกได้เลยว่าอาการพวกนั้นของคุณจะหายไปเลยเว้ยอิ่มง่ายอิ่มนานน้ำตาลนิ่งสมองโล่งเผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้นมันควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีมากๆลดไขมันแบบไม่เสียกล้ามด้วยนะครับการทำงานของมันนะครับมันจะเลียนแบบฮอร์โมนสามชนิดเพิ่มความอิ่มช่วยให้รู้สึกอิ่มและลดความอยากอาหารช่วยการเผาผลาญไขมันส่งเสริมการสลายไขมันควบคุมน้ำตาลในเลือดช่วยปรับปรุงการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและเพิ่มการหลั่งของอินซูลินผมมองว่ามันเป็นตัวที่แบบครอบคลุมสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักหรือว่าอยากลดไขมันเลยหลักๆแล้วอ่ะการที่เราจะลดน้ำหนักหรือว่าลดไขมันได้อ่ะมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากที่เราแบบต้องควบคุมอาหารทำยังไงก็ได้บางคนแบบตะบะแตกหรือว่าโยโย่หรือว่ารู้สึกว่าแบบโหทำไมผมแบบลดน้ำหนักมาถึงเป้าหมายแล้วทำไมผมแบบอยู่ดีๆผมตะบะแตกแล้วผมน้ำหนักกลับขึ้นมาเว้ยอันนั้นเขาเรียกว่าโยโย่หรือว่ายาลดน้ำหนักใช้กันตามท้องตลาดที่แบบไม่ได้มีอย.แต่แบบมันลดน้ำหนักได้จริงเว้ยแต่พอเราเลิกใช้ทำไมถึงกลับมาโยโย่นั่นแหละคือสาเหตุหรือว่ามันไม่ได้ไปแก้ปัญหาตรงจุดแต่ตัวนี้ไม่ใช่เว้ยตัวนี้จะไปควบคุมระดับน้ำตาลไม่ให้คุณรู้สึกเหวี่ยงไม่ให้คุณรู้สึกหงุดหงิดหรือว่าไม่ให้คุณรู้สึกหิวง่ายแต่ยังทำให้การหลั่งของอินซูลินเพิ่มขึ้นน้ำตาลในเลือดยังดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมศึกษามานะครับสำหรับตัวเปปไทด์ตัวนี้นะมันจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลกระตุ้น จี ไอ พี receptor และ จี แอล พี วัน receptor ของเรามีส่วนช่วยในการเพิ่มการหลั่งของอินซูลินเมื่อระดับน้ำตาลสูงในขณะเดียวกันจะยับยั้งการหลั่งกลูคากอนที่มากเกินไปทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงมันเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานด้วยนะควบคุมน้ำตาลได้ดีมากๆเลยเว้ยการควบคุมระดับน้ำตาลและหลั่งอินซูลินอย่างมีประสิทธิภาพสามารถลดการสะสมไขมันในเซลล์ตับได้เหมือนกันเหมาะมากครับกับคนที่เป็นโรคความอ้วนนะครับหรือว่าคนที่อยากลดน้ำหนักข้อดีของแม่งโคตรเยอะครับตัวนี้ครับเปปไทด์ที่จะช่วยคุณลดไขมันลดน้ำหนักอิ่มง่ายไม่อยากอาหารไม่โยโย่และควบคุมระดับน้ำตาลของเราได้ด้วยเป็นไงกันบ้างครับข้อดีของเปปไทด์ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นของ rare item แล้วก็น่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ใครหลายๆคนมากๆไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปที่อยากลดน้ำหนักอยากลดไขมันโดยไปควบคุมต้นเหตุของมันคือทำให้เราไม่รู้สึกหิวและทำให้เรารู้สึกอิ่มง่ายอิ่มนานนั่นเองจากประสบการณ์ที่ผมใช้แล้วก็รีวิวจากคนใช้นะเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ได้รู้สึกหิวเลยแล้วก็รู้สึกอิ่มนานมากรีวิวจากคนใช้จริงๆนะครับอิ่มง่ายไม่หิวทั้งวันนะครับคุณรู้สึกได้เลยว่าคุณไม่อยากอาหารแล้วก็รู้สึกแบบไม่เหวี่ยงรู้สึกแบบไม่หงุดหงิดเพราะว่ามันไปควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมากๆอย่างที่บอกครับตัวเปปไทด์เป็นตัวอีกขั้นหนึ่งนะครับในนักเพาะกายหรือว่าคนที่มีงบประมาณใช้กันอยู่มาพูดถึงวิธีการใช้ก็ไม่ยาก Retatrutide ตัวนี้เป็นเปปไทด์นะวิธีการใช้คือเราต้องผสมกับน้ำเกลือเข้าไป ในขวดเปปไทด์ตัวนี้นะแล้วก็วิธีการใช้ของเราคือเราจะใช้เข็มอินซูลินแบบนี้นะย้ำนะครับว่าเข็มอินซูลินแบบนี้นะเป็นเข็มเล็กๆนะครับใครๆก็สามารถปักเองได้ไม่ยากเลยนะครับแล้วก็วิธีการใช้นะโคตรง่ายเลยครับใช้แค่อาทิตย์ละครั้งเช่นเราฉีดวันจันทร์ตอนเช้าอาทิตย์ละครั้งสัปดาห์หน้าเราก็ฉีดวันจันทร์ตอนเช้าเหมือนเดิมผมแนะนำนะครับวิธีการฉีดนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดห้า ไอ ยู ถึง สอง ไอ ยู ก่อนนะครับในสัปดาห์แรกสัปดาห์ต่อไปเราก็ค่อยเพิ่มไปถึง สาม ไอ ยู maximum อยู่ประมาณนี้นะผมว่า average ในการใช้อยู่แค่นี้นะครับ หนึ่งจุดห้า ไอ ยู ถึง สาม ไอ ยู ต่อสัปดาห์ฉีดอาทิตย์ละครั้งง่ายไหมสะดวกไหมคุณไม่ต้องฉีดทุกวันฉีดแค่อาทิตย์ละครั้งผมบอกได้เลยว่าเป็นเปปไทด์ที่โคตร work และโคตรดีผมจะเอามาใช้ในช่วง diet และเอามาใช้ในช่วงตอนแข่งเพราะว่ามันจะทำให้ผมรู้สึกแบบไม่หงุดหงิดกับการหิวหรือว่าไม่รู้สึกความอยากอาหารอิ่มง่ายไม่เหวี่ยงไม่รู้สึกหงุดหงิดด้วยเพราะว่ามันไปควบคุมระดับน้ำตาลแล้วก็ยังเพิ่มการหลั่งของอินซูลินได้เหมือนเดิมข้อดีของเปปไทด์มันนั่นแหละครับมันเยอะมากๆอยากให้ทุกคนลองมาหาใช้กันดูนะครับหรือว่าถ้าคนสนใจนะผมบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นตัว SHRED ตัวนี้หรือว่าตัวเปปไทด์ Retatrutide ตัวนี้นะจัดอยู่ในกลุ่มของลดน้ำหนักหรือว่าลดไขมันทาง Enhance Thailand ได้นำ product ตัวนี้เข้ามาแล้วนะด่วนเลยนะครับมีจำนวนจำกัดรีบเลยนะครับเป็น product ใหม่ของทาง Enhance Thailand ที่เพิ่งเข้ามานะ Slim Fat Burner ตัว SHRED ตัวนี้เป็นแบบเม็ดหรือว่าคนที่ advance หรือว่ามีงบประมาณขึ้นมาตัวเดียวจบไปเลยนะเปปไทด์ตัวนี้นะครับ Retatrutide เปปไทด์ลดน้ำหนักฉีดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะทำให้หิวน้อยลงควบคุมน้ำตาลและเผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้นกับเปปไทด์ตัวนี้ Retatrutide ห้า มิลลิกรัม ของทาง Enhance Thailand ไม่หิวอิ่มง่ายอิ่มนานผอมลงง่ายขึ้นไม่โทรมไม่ล้าและไม่โยโย่ลดไขมันโดยไม่เสียกล้ามเนื้อกับเปปไทด์ตัวนี้ Retatrutide ของทาง Enhance Thailand รีบไปหามาใช้กันนะเป็น product ใหม่ที่ผมมาแนะนำในช่วง สาม ซีรีส์ของ อี พี นี้นะด่วนเลยนะครับถ้าคนสนใจนะครับหรือว่าคนที่อยากลดน้ำหนักเหมาะกับใครบ้างผมบอกได้เลยว่าบุคคลทั่วไปก็ใช้ได้ที่รู้สึกว่าอยากลดน้ำหนักได้อย่างตรงจุดอยากลอง up level ขึ้นมาใช้เปปไทด์หรือว่าอยากลองการใช้ให้มันเห็นผลประสิทธิภาพได้มากขึ้นและเปปไทด์ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าฉีดแค่อาทิตย์ละครั้งเองใครๆก็สามารถทำได้นะครับแค่มีเข็มอินซูลินแบบนี้แล้วก็มีตัวเปปไทด์ตัวนี้ง่ายมากๆวิธีการใช้ก็บอกไปแล้วนะแล้วก็สรรพคุณของทางเปปไทด์ตัวนี้ผมก็บอกไปหมดแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับกับ อี พี นี้ครับสามซีรีส์ที่ผมมาแนะนำตัวลดไขมันอย่างเทพเลยนะครับทั้ง Fat Burner ตัวนี้ตัว SHRED เป็น Fat Burner แบบ Hardcore กระตุ้นไขมันกระตุ้นการเผาผลาญจากภายในและที่สำคัญคือควบคุมความอยากอาหารได้ด้วย และก็อีกตัวหนึ่งครับเป็นตัว advance ของดีของ Rare Item เลยคือเปปไทด์ลดน้ำหนักที่ทำให้เราหิวน้อยลงควบคุมน้ำตาลเผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองก็จบไปแล้วนะครับกับสามซีรีส์ใน อี พี นี้ที่ผมมาแนะนำวิธีการใช้หรือว่าแนะนำ product ใหม่ของทาง Enhance Thailand ที่จัดอยู่ในโหมดของลดไขมันใครที่กำลังเล็งๆไว้อยู่อยากลดไขมันใครที่กำลังมีแผนที่อยากลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็วจัดไปเลยครับกับสองตัวนี้ครับ SHRED และเปปไทด์ตัวนี้ครับ Retatrutide ที่จะตอบโจทย์คุณได้มากๆผมเชียร์นะตัว Retatrutide เนี่ยจากที่ผมเคยใช้มาและ คนที่ใช้มารีวิวให้ฟังเป็นเสียงเดียวกันว่าโคตร work ไม่โยโย่น้ำหนักไม่ดีขึ้นหลังจากที่หยุดใช้ไปลดน้ำหนักได้อย่างจริงจังไม่หิวทำให้อิ่มง่ายลดไขมันได้ดียิ่งขึ้นไม่โทรมไม่หงุดหงิดตอบโจทย์มากๆครับกับคนที่อยากลดน้ำหนักฝากไว้ด้วยครับกับเปปไทด์ตัวนี้ครับ Retatrutide ของทาง Enhance Thailand ของดีของ rare ครับใครที่อยากลดน้ำหนักหรือว่าคนทั่วไปสามารถใช้ได้นั่นเองย้ำนะครับว่ารีบรีบไปสั่งซื้อกันนะครับของมีจำนวนจำกัดแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด CHETA C H E T A คุณจะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆออเดอร์นั่นเอง อัปเดตการสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มิราเคิลซัพพลีเมนต์ ดอท คอม เข้าไปที่คลังสินค้าเลือกสินค้ากดเข้าไปที่คูปองร้านค้าใส่รหัสโค้ด CHETA สิบ C H E T A สิบ คุณจะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ โค้ด CHETA สามารถใช้ได้ทุกๆออเดอร์ไม่มีวันหมดอายุเลือกจัดส่งภายในประเทศไทยค่าจัดส่งฟรีอย่าลืมใส่โค้ด CHETA สิบ เพื่อรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์